สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยา ตั้งศิริพัฒน์จาก ดร.ตุลยา Community นะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงการวางแผนการรักษาที่เรียกว่า full correction มันเป็นยังไงนะคะ คำว่า full correction คนที่จะได้ยินบ่อยคือคนที่อายุประมาณ สามสิบเจ็ด ปีขึ้นไปแล้วอยากจะมาทำเลสิกค่ะ แล้วพอมาวางแผนด้วยกันว่าเราจะเลือกทำค่าสายตายังไงเนี่ยนะคะ บางทีเราก็บอกเอ๊ะ เราจะทำเป็น full correction หรือเราจะทำเป็น mono vision ดีนะคะ full correction คืออะไร full correction ก็คือว่าการที่เราวางแผนที่จะแก้ไขค่าสายตาเนี่ยให้ใกล้เคียงกับศูนย์ ทีนี้พอเราวางแผนให้ค่าสายตาใกล้เคียงกับศูนย์ แล้วเราอายุใกล้ที่จะมีปัญหาสายตายาวแล้วนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังทำทันทีอะค่ะ เราต้องมีแว่นสายตายาวแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องวางแผนนะคะว่าถ้าเราเลือก full correction วันรุ่งขึ้นเราอาจจะต้องมีแว่นสายตายาว เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เวลามองใกล้เลยนะคะ ในการมองใกล้นั้นทำอะไรบ้าง อ่านหนังสือ เล่นโทรศัพท์ รวมทั้งรับประทานอาหาร การแกะก้างปลานะคะ เพราะฉะนั้นการที่ทำ full correction ในคนที่ใกล้อายุที่จะมีสายตายาว สำหรับคนเอเชียก็คือ สี่สิบ เนี่ยนะคะ ต้องคิดให้ดี เพราะ พอเราจะมาทำเลสิกเนี่ย เราบอกว่าเราอยากพึ่งแว่นน้อย แต่กลายกับว่า เราต้องใช้แว่นเวลาดูใกล้ เพิ่มขึ้นหรือเปล่า ฉะนั้นการที่คุยกับคุณหมอที่จะรักษา สายตา ว่าของเราควรจะเป็นยังไงดีเนี่ย มันขึ้นกับค่าสายตาต้นทุนว่าสั้นมากหรือน้อย ความถนัดของเราในการใช้แว่นว่าเราจะใช้แว่นได้ไหม หรือว่าควรจะอยากจะปลอดแว่นที่สุด และที่สำคัญคือการลองว่าเราชอบ full correction หรือ mono vision อันนี้เป็นความละเอียดอ่อนที่อาจจะต้อง เตรียมก่อนการรักษาสายตาอย่างมากเลยนะคะ สรุปก็คือ full correction นั้นนะเป็นการรักษาตาแบบที่ให้ตาเนี่ยใกล้ค่าศูนย์ศูนย์มากๆเลย full correction จะเกิดขึ้นได้อย่างมีความสุขในคนที่อายุน้อย แต่ถ้าใกล้ สี่สิบ แล้วบางทีอ่ะเหลือไว้นิดๆจะทำให้เรามองใกล้โดยพึ่งแว่นน้อยได้ ถ้าสมองเรารับได้ค่ะ วันนี้มาเล่าความรู้เกี่ยวกับการวางแผนสายตาหลังรักษาสายตาว่าเราจะเลือกเป็น full correction ดี หรือ mono vision ดีนะคะ ก็หวังว่าเรื่องราวนี้อาจจะทำให้เราสะกิดใจนะคะว่าเราจะวางแผนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นศูนย์ศูนย์หรอก แต่ว่าทำยังไงจะทำให้เกิดการใช้ตาได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดได้ ดังเช่น mono vision อันนี้ มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสายตาที่นี่ ดอกเตอร์ตุลยา Community หวังจะให้เกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้หมออาจจะต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอให้ทุกคน stay safe ในภาวะนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ